ค่ะกลับมาคุยกันต่อค่ะเร็วมากเลยค่ะอาจารย์
ครับ
นี่ทั้งชั่วโมงแค่ถามคำถามอาจารย์ว่า
เรื่องเดียว
<laughs> ว่าทำไมถึงได้สนใจพม่า
ใช่ครับ
เกือบจะไม่พอเวลาอาจารย์คะ
ได้ครับ
สุดท้ายไปแล้วได้คำตอบเลยไปกี่ครั้งไปไปฝังตัวขนาดไหนถึงได้ได้คิดว่าใช่เลยและศรัทธา
เออ ไป เกือบ ต้องต้องบอกว่าไปไปมามาอยู่นานๆนี่เกือบห้าปี
เพราะแสดงว่าก็ไปแล้วก็ยังสงสัยไปแล้วก็ยังสงสัย
นะ ครับไม่ศรัทธาไม่เชื่อ
ค่ะ
คือไม่เชื่อเพราะว่ามั่นใจในไทย
ค่ะ
นะมั่นใจในไทยแล้วก็ นะถูกซึมซับในประวัติศาสตร์ไทยกับพม่ามานาน
ตอนนั้นอาจารย์จบด็อกเตอร์แล้วหรือยัง
ใช่ครับ นะแล้วก็
พกพกภูมิรู้ไปเต็มไปหมด
ก็ก็ก็ไม่เชื่อว่าเอ๊ะ นะมันมันเป็นไปได้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นไปได้เหรอว่าพม
อาจารย์จบด็อกเตอร์ทางพุทธศาสนาด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็ไม่เชื่อนะไม่เชื่อว่าไม่เห็นพม่าเขามีใครเขาตื่นเต้นเลยอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อาจารย์อคติด้วยใช่ไหม
ไปด้วยความอคติ นะฮะไปด้วยความอคติเริ่มเห็นว่าพระกับพม่ากับผู้หญิงทำไมนั่งติดกันอะไรเนี่ยฮะเกิดคำถามอะไรในใจ
แล้วทำไมเขานั่งติดกันได้คะ
หนึ่งนะพระเขาไม่มีการสึก นั่งไปก็แค่นั้น นะสอง
จริงเหรออาจารย์
แรงประชาชนเนี่ย
แต่ว่ามันมันใกล้อะค่ะ
ถูกครับแรงประชาชนเนี่ย ยังไงก็ตามพระยกสูงกว่าเศียรเหนือเกล้าอยู่แล้ว การที่พระอยู่ดีๆสึกมาแต่งงานหรือผู้หญิงใดๆไปใกล้พระในเขตที่ไม่ควร อาจถูกวินัยอาจถูกกฎหมายแต่ไม่ถูกแต่จะถูกประชาทัณฑ์นะ
สังคม
เพราะแม้พระองค์นั้นสึกมาแล้ว
อยู่ไม่ได้เลย
คุณเอาเงินฉันน่ะมาเลี้ยงชีวิตจนผาสุกกว่าคนอื่นด้วยหยาดเหงื่อแรงงานอยู่ไม่ได้ เขายกเป็นพระแล้วเนี่ย นะฮะจะมากลายเป็นคนธรรมดาไม่ได้แล้ว
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่พม่ากราบไหว้มาตลอดไงเพราะนั้นชีวิตมันอยู่อย่างเงี้ย
อืม
นะฮะแล้วฐานะมันเปลี่ยนหมด
อืม อาจารย์ไปอยู่ไปไปมาๆจนเข้าใจจุดทุกจุด
หมดเลยหมดเลยว่าโอ้เป็นอย่างนี้เองนะครับว่าที่เขารู้เนี่ยเขาท่องอย่างนี้ นะครับที่เขาเรียนได้เพราะเขาเรียนใช้สมองมากกว่าใช้อุปกรณ์ ที่เขาสามารถปฏิบัติธรรมได้เนี่ยเพราะเขาเอาพระไตรปิฎกเป็นตัวตั้งเขาไม่ได้นั่งหลับตาตั้งแล้วไปหาพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นคำว่าสมาธิการปฏิบัติภาวนาต่างๆเขาไม่จินตนาการว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงแต่เขาบอกว่าพระไตรปิฎกสอนอย่างไร
เข้าใจโดยทั่วกัน
นั่นแปลว่าฐานมันเท่ากัน เวลาคำสอนแต่ละองค์ก็จะอ้างอิงกันได้ ไม่มีการดึงว่าใครเป็นหลวงพ่อองค์ไหนแย่งลูกค้ากันไม่มี
ค่ะ
นะครับกลับกลายเป็นว่าทุกคนพอใกล้หลวงพ่อที่บริสุทธิ์ในการเทศบริสุทธิ์ในการทำ เขารู้สึกแค่นี้เขาพอใจละ เงินที่เขาถวายเนี่ยเป็นสุขที่สุดเพราะนาบุญเนี่ยจะให้ดอกเบี้ยในกุศลข้างหน้าอย่างดีละ นะครับเราเห็นว่าพม่านี่โง่นะใหม่ๆงมงายมาถึงไหว้พระแต่ถ้ามองอีกมุมที่เข้าใจพบว่าหนึ่งเขาศรัทธาโดยการศึกษาตั้งแต่เด็กเรียนชาดก
ค่ะ
เรามานั่งคิดว่าเอ๊ะพม่าทำไมถอดรองเท้านะ
ค่ะ
ด้วยการไม่พอใจตะวันตกหรือเปล่านะ
ถอดรองเท้าเข้าไปในวัด
ไม่ใช่แค่รองเท้าถุงเท้าก็ไม่ได้
ถุงเท้าก็ใส่ไม่ได้
ถุงน่องก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะรองเท้าเปล่า พอไปศึกษาจริงๆไม่เกี่ยวกับการแอนตี้ตะวันตกแต่เป็นการกรุณาต่อคนที่มาโดยไม่รู้ว่า ในอดีตพระเจ้าพิมพิสารที่เราทราบกันว่าถูกพระเจ้าชาติศัตรูกรีดเท้าไม่ให้เดินจงกรม
ถูกกรีดเท้า
นั่นเป็นกรรมจริงอยู่แต่กรรมที่ลูกนะลูกหลานคนอื่นเขาไม่เห็นทำอ่ะ
ค่ะ
เพราะกรรมในอดีตพระเจ้าพิมพิสารในอดีตเคยใส่รองเท้าเข้าวัด การใส่รองเท้าเข้าวัดนี่มีผลทำให้เกิดกรรมชาตินี้
ค่ะ
นะเอาละพระพม่าเชื่อตามพระสูตรนี้แปลว่าเขามีการเล่าพระสูตรไม่ใช่เล่านิทาน
ให้ ค่ะ
แล้วอ่านพระสูตรพระชาดกให้ชาวบ้านฟังตลอดเวลา พอแม่ก็จำพระสูตรไปสอนลูก
ค่ะ
การซึมซับแบบนี้เราเรียกว่าเอาพุทธมา เปลี่ยนการปกครองประเทศซึมไปหมดเลยนะครับมันทำให้พม่านี่มีความเกรงต่อพระพุทธเจ้าอย่างสูงเช้ามาสิ่งแรกที่ทำคือ ใหญ่ใส่ตู้ เราไปในพม่านะฮะจะไม่มีตู้ไหนว่างๆเต็มหมดแล้วเปลี่ยนทุกวัน ไม่มีการประกาศว่ากรุณาเอาเงินใส่ตู้ให้หน่อย
บริจาคมาก ค่ะ
คนเห็นตู้จะทำเพราะเขาบอกว่าขอทุกวันก็ต้องใส่ทุกวัน
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมในวัดถึงมีพระเป็นพันๆรูป
ถูกต้องครับ
และพระก็อยู่ได้ เพราะบริจาคทุกวัน
ถูกต้องครับ
ดูแลพระ และพระก็ปฏิบัติตนดีมาก
คือเขาไม่เอาภาระไปใส่วัดและหลวงพ่อแต่เขาถือว่าหลวงพ่อให้พระ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยสอนลูกเขาอ่ะเขาก็ต้องไปช่วยหลวงพ่อด้านปัจจัยสี่
อืม
เพราะเมื่อใดก็ตามไม่ช่วยหลวงพ่อมหาปัจจัยสี่เขาก็รับไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เออเขาก็บอกว่าอย่าให้หลวงพ่อมหาปัจจัยสี่เลยเขาต้องไปช่วยกันหาวัดก็อยู่ได้
ห้าปีเลยเหรออาจารย์กว่าที่จะชัดแจ้งทะลุแทงทะลุเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ คือกว่าจะกราบลงได้อย่างสนิทใจอะนะครับเอ้ยคิ้วก็ไม่โกนเอ๊ะทำไมอะไรเงี้ยอ่าเราก็กว่าจะดูทุกมุมอ้าวจริงฮะแล้วที่ศรัทธามากอย่างหนึ่งคือ พระพม่านะครับไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะเทียนพรรษาอย่างเงี้ยนะเพราะว่าท่านถือว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ น้ำจิ้ม นะจุดเทียนแค่นั้นแต่สิ่งที่ให้ความสำคัญคือจีวร พระพม่ามีจีวรแต่ละองค์นั้นไม่เกินสองผืน และกว่าจะได้หนึ่งผืนนะยากแบบพุทธกาลเลยเพราะพระพม่าห้าแสนรูปนะครับในประเทศ
ค่ะ
เวลาถวายจีวรทีหนึ่งเนี่ยท่านจะใส่ไป สามสี่ ปีเลย ซึ่งขณะเดียวกันผมคิดบ้านเรานะ
ค่ะ
มีองค์หนึ่งประมาณสามสิบผืนได้
ก็เรานิยมถวายไตร
ถูกนะครับเพราะฉะนั้นพระพม่าพอรู้สึกเกินเขาจะรู้สึกถอยละเขาไม่เอาละ เขาจะบอกไปแบ่งให้คนอื่นมันก็กลัวผิดวินัย แล้วยิ่งพระผู้ใหญ่ถูกยกไปสูงแล้วมีอะไรที่ฟุ้งเฟ้อก็จะถูกสะท้อนกลับ ไม่น่าเคารพ เรียกว่าคะแนนนิยมจะตกคนก็
ท่านจะลดเอง
ถูกต้องครับถูกเฝ้ามองโดยคน
เออ
เพราะเป็นซุปเปอร์สตาร์ของงานพุทธศาสนา คนจะมองด้วยศรัทธาเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ถูกการอย่างพุทธเจ้าพูดนะพุทธบริษัทสี่ถูกสะท้อนซึ่งกันและกันเองดูแลกันเองในบริษัทนี่คือการสิ่งที่ทำให้พุทธศาสนาทำรงอยู่ได้และผมจึงมั่นใจว่าเวลาไปถึงที่จริงๆเราจะรู้สึกปลุกศรัทธา ปลุกปัญญาแล้วรู้สึกสร้างความเพียรว่าทำไมพม่าเขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้
อาจารย์คะอาจารย์ไปห้าปีนี้ได้เข้าไปกราบพระผู้ทรงพระไตรปิฎกในปีที่เท่าไหร่คะ
ทึ่งพา ปีที่สามนะครับปีที่สามแล้วก็เชิญท่านมาเมื่อสองปีที่แล้ว
หลังจากที่ไปไปมากี่สิบปีคะ
สิบปี
สิบปีได้นิมนต์ท่านมาที่เมืองไทยแต่ว่าได้ได้ไปกราบท่านอ่ะหลังจากที่เดินทางสามปีถึงได้ไป
ครับสนิทชิดเชื้อโดย บ่อยละ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ โดยทางกฎหมายเขาไม่อนุญาตให้ท่านมา ในนามศาสนาเพราะว่าเรายังถือตัวอยู่โดยโดยข้อเงื่อนไขนะฮะ ทางทาง สงฆ์ต่อสงฆ์เนี่ย เราไม่ยอมรับเขาเขาไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขา
ค่ะค่ะ
ก็ต้องผ่านผ่านตอนตอนนี้การเมืองเราคลายแล้วก็ปกติแต่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เขาถือว่าเป็นบุคคลในประเทศเขาที่
ค่ะ
สูงสุด
อาจารย์คะนาทีแรกที่ได้กราบท่านเนี่ยอาจารย์รู้สึกยังไง
ปราบปลื้มครับ
เพราะว่าอาจารย์แสวงหาอาจารย์ไปศรีลังกาไปที่
ใช่ครับเราเราปราบปลื้มเรารู้สึกว่านี่แหละ ที่เราไม่ต้องเดาว่าหลวงพ่อเพ่งอะไรเก่งหลวงพ่อจะเสกอะไรได้แต่พอมาถามหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ได้ในเรื่องเสกอะไรเลยหลวงพ่อบอกว่าไม่มีในพระไตรปิฎก เป็นคำพูดที่รู้สึกประทับใจมาก
อาจารย์ถามว่ายังไงคะ
หลวงพ่อทำน้ำมนต์ให้หน่อยหลวงพ่อบอก
แกล้งใช่ไหมลองลองภูมิหรือยังไงคะอาจารย์
ไม่ไม่คิดแบบไทยว่าอยากจะได้อะไรเป็นที่ระลึกสักอย่าง
ก็มีรัตนสูตรน่ะแล้วทำไมทำน้ำมนต์ไม่ได้
ท่านบอกว่า นะเฉพาะท่านองค์เดียวยังไม่เป็นสงฆ์ต้องได้ห้าองค์อธิบายผมนะสี่องค์ขึ้นไปจึงเป็นภิกษุสงฆ์
ค่ะ
จึงจะสวดรัตนสูตรขึ้น มีรายละเอียดขึ้นมาอีกนะแล้วต้องมีจิตพเดียงพร้อมกันเมตตา นะครับแล้วจะให้ท่านเสกแบบถือสายสิญจน์อะไรเนี่ยท่านไม่ไม่เป็นอ่ะมันอยู่ที่ศรัทธาตั้งมั่นแล้วพระจะแผ่เมตตาไปให้
ศรัทธาตั้งมั่นและแล้ว
ศรัทธาต่อผู้ผู้ผู้ฟังศรัทธาต่อผู้เจ้า
ค่ะ และพระจะแผ่เมตตามาให้
แผ่เมตตาไปใส่ในน้ำให้ ถ้าไม่ศรัทธาเมตตาก็ไปไม่ถึง
อือฮึ
ท่านพูดอย่างนี้นะครับ
อือฮึอือฮึ
ท่านก็บอกผมซึ่งได้อะไรจากท่านเยอะนะครับแล้วท่านทำตัวเคร่งแบบ เรียบง่าย เคร่งแบบเรียบง่าย
ไม่เจ้ายศเจ้าอย่าง
เออไม่ท่าเยอะเราก็รู้สึกว่าเออนี่แหละที่เราแสวงหาว่านี่แหละ แล้วก็นั่งสมาธิไหมนั่ง แต่ไม่พูดแต่สมาธิอย่างเดียวยังอ้างอีกว่าหลวงพ่อผมติดพระสูตรเนี่ยทำยังไงแก้ท่านก็จะตอบว่าถ้าติดอันนี้อภิธรรมข้อไหนแก้ วินัยข้อไหนบอก
ตอบได้ทุกอย่าง
ตอบอย่างนี้แต่ท่านบอกว่าตอบทุกอย่างที่พระไตรปิฎกมี
แล้วแล้วคนที่เขาพม่าหรือว่าคนไทยเราซึ่งก็ไปเยอะมากนะคะในช่วงหลังที่อาจารย์พาไปเนี่ยเอาไปกราบเนี่ยด้วยความเชื่อว่าอะไร
ครับ ครับ เป็นบุคคลหายากของโลกเทียบชั้นกับดะไลลามะ คืออย่างนี้ฮะพม่าเนี่ยแค่ได้กราบในระยะ
ไกลๆ <laughs> อ๋ออ๋อจะสามว่า
สามวานะ ก็ถือว่าซาบซึ้งที่สุดแล้ว
อาจารย์คะ ฟังแล้วไม่ไม่จบอ่ะ
อ่า
<laughs> น่าน่าจะมีอีกเยอะ
ได้ครับ
อาจารย์ต้องขอรบกวนอาจารย์อีกสักหลายๆตอนนะคะอาจารย์ให้พูดถึงความน่าสนใจในพม่าแต่ละที่แต่ละที่ที่อาจารย์พาไปเนี่ย
ได้ครับได้
ว่ามีความผูกพันความสำคัญทางศาสนาอย่างไรทำไมเราถึงต้องไป
คือโดยสรุปเนี่ยถ้าไปพม่านะครับเราไปเห็นแต่เจดีย์นะครับ เราก็เท่ากับนะครับถ่ายรูปกับ Photoshop เอาไปแปะเฉยๆนะฮะแล้วก็หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะไม่เกิดประโยชน์
ค่ะ
นะครับไปตรงไหนก็ได้ นะครับแต่ถ้าไปแล้วเนี่ย หนึ่งให้ได้พบพระพุทธ นะฮะคำว่าพบพระพุทธคือพม่ามีเส้นพระเกศา สองพบพระธรรม
เส้นพระเกศาหมายถึงได้มาตอนที่พระพุทธพระพุทธเจ้ายังมีพระ
ยังดำรงพระชนชีพตามประวัติศาสตร์เลยนะครับประการที่สองนะได้พบพระธรรมนะครับ
พระชนชีพอยู่ ค่ะ พระธรรมคือ
พระธรรมคือพระทรงผู้ไตรปิฎกนี่แหละประการที่สามนะครับพบพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบศึกษาวินัยครบถ้วน
<laughs> เดี๋ยวขอรบกวนอาจารย์อีกสักหลายๆอาทิตย์นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะธรรมนิยามวันนี้คิดว่า น่าจะทำให้ ท่านผู้ชมเนี่ย ได้มีความรู้สึกนึกคิดอะไรอาจจะในมิติที่ไม่เคยคิดไม่เคยทบทวนมาก่อนนะคะเราหวังอย่างนั้นอยากให้ติดตามหลายๆตอนค่ะแล้วจะได้บทสรุปที่คิดว่าจะทำให้เรานั้นเกิดปัญญาในชีวิตมากขึ้นค่ะวันนี้ธรรมนิยามลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ